สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำอีกแล้วนะครับ จะเป็น Hyundai H-1 นะครับ ตัวท็อปสุด Deluxe นะครับ ที่มีประตูไฟฟ้าซ้ายขวามีกล้องรอบคัน และโฉมนี้โฉมสุดท้ายนะครับกระจังหน้า diamond แบบนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าหน้า diamond ก็คือจะเป็นประปะแบบนี้นะครับ เป็นผลิตล็อตสุดท้ายปีสุดท้ายเลยนะครับ คันนี้ก็คือปี 2021 นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับได้ของแถมของแต่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับ อัปเกรดโช้คมาถึง 4 ต้นเลยนะครับ เป็น Profender นะครับ แล้วก็ได้ยางใหม่ปี 23 นะครับ ภาษี 69 และเราก็แถมฟรีนะครับ ในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ สุดหรูหรานะครับ มูลค่ากว่า 60,000 บาทนะครับ แถมให้นะครับแบบฟรีๆเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับก็คือ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับก็คือท็อปสุดมาในปี 2021 นะครับและคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและได้ตัวรถเป็นสีดำนะครับเป็นอีกหนึ่งสีที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับและนะครับสำหรับ Hyundai H-1 เนี่ยเขามีผลิตเพียงแค่ 3 สี มีสีดำนะครับสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสีเทานะครับหรือสีบรอนซ์เงินก็คือมีเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นนะครับและคันนี้นะครับเขาก็เป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับเป็นตัว Deluxe ก็คือจะได้กล้องรอบคันนะครับได้ประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับมีจอหน้าจอเพดานก็คืออันนี้เป็นออปชันของตัวท็อปสุดและโฉมนี้ก็คือได้ไว้ในส่วนของ wireless charger หรือระบบชาร์จไร้สายนะครับ wireless charge นะครับมีมาให้ กระจังหน้านะครับเป็น diamond นะครับปะๆแบบนี้นะครับสเกิร์ตรอบคันอันนี้ก็คือเป็น ออปชันฟังก์ชันที่มันแตกต่างจากรุ่นนะครับก่อน Minor Change นั่นเองก็คือเขาจะใส่ออปชันมาเต็มสำหรับ เขาเรียกว่าทิ้งท้ายเนาะเพราะว่าพอปี 21-22 เนี่ยก็จะเป็นผลิตตัวHyundai Staria แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายนะครับและราคาวันนี้นะครับเรามาตั้งขายในราคาที่ราคาดีงามมากนะครับต้องบอกว่าโหลูกค้าที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับว่าราคาวันนี้ราคาดีจริงๆนะครับวันนี้จัดให้เพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นแต่สำหรับราคานี้ได้อะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับเราก็จะแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP นะครับปรับไฟฟ้าให้อีก1คู่ 1 ชุดนะครับมูลค่า 60,000 บาท แถมฟรีไปให้นะครับแล้วก็ มีเบาะเดิมคันนี้ก็ใส่เบาะเดิม 11 ที่นั่งอยู่ แล้วก็แถมเบาะให้อีก 1 ชุดนั่นเองนะครับแล้วก็จะแถมฟรีในส่วนของค่าดำเนินการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าซื้อสดนะครับทางร้านเราไม่มีบวก VAT ฟรีค่าโอนนะครับหรือจะเป็นดูเป็นจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีคันนี้ก็จัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ได้สบายเลยนะครับแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการนะครับโอนจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็จะมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 โล และรถของที่ร้านเราทุกคันเนี่ยเราก็จะมีผลตรวจนะครับใบ cer การันตีโครงสร้างตัวรถทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคัน มีนะครับผลตรวจใบ cer ได้ 5 ดาวนะครับเกรด A 5 ดาวเลยนะครับก็คือไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกับกอไม้มาอย่างแน่นอน ได้รถดีรถสวยไปใช้งานพร้อมด้วยของแถมแบบจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับนี่โอ้โหโฉมนี้เป็นอีกหนึ่งโฉมที่ขายดีจริงๆนะครับมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ ไม่พอขายนะครับใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะคันนี้มาไวไปไวจริงๆนะครับเป็นโฉมกระจังหน้า diamond เนี่ยมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับ เขาดีไซน์มาได้สวยลงตัวนะครับสำหรับโฉมหน้า diamond นะครับนี่และเขาจะมีสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยนะครับหน้าหลังนะครับกาบข้างแล้วก็มีไฟ daytime ที่นะครับโฉมนี้เขามีมาให้ปกติเป็นแค่ไฟตัดหมอกด้านบนนะครับแต่ได้โฉมนี้ได้ไฟ daytime มาด้วยนะครับและนี่ ของแต่งอีกหนึ่งอย่างที่เราลืมพูดไปนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมมีการอัปเกรดก็คือไฟหน้าเนี่ยเดิมมันจะเป็นแสงสีส้มเขาเรียกแสง warm light ใช่ไหมครับ สำหรับ Hyundai H-1 เนี่ยเขาบอกว่าไฟหน้าไม่ค่อยสว่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะอัปเกรดการแต่งกันคันนี้นะครับเจ้าของใหม่นะครับไม่ต้องทำแล้วอันนี้นะครับขอบคุณนะครับเจ้าของเก่ามากๆนะครับมีการอัปเกรดมาให้ชุดนี้รู้สึกว่าน่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับต่อ 1 คู่นะครับสองข้างเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันเนี้ยมีในส่วนของไฟวงแหวนใช่ไหมครับไฟซีนอนแล้วก็นี่เขาทำเพิ่มก็คือเป็นเขาเรียกไฟ daytime running light ตรงเนี้ยเป็นเม็ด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 เงี้ยแล้วก็จะมีเวลาเปิดไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วยเดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้ดูเลยนะครับให้กล้องจับที่ในส่วนของไฟหน้าได้เลย เวลาที่เราเปิดกุญแจนะครับ กด on ไฟนะครับ เปิดไฟ นะครับ นี่นี่เห็นไหม นี่ นี่ ปุ๊บปุ๊บเขาจะวิ่งวิ่งวิ่งเต็มเม็ดเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เป็นไฟ daylight ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยว นี่ ไฟเลี้ยวก็จะวิ่งเลย ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คืออัปเกรดมาเพิ่มนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห บอกแล้วว่าคันนี้ของแต่งมันเยอะนะครับ ของแถมมันเยอะมากๆเลยนะครับไฟนะครับน่าจะ 30,000 กว่าบาทนะครับปกตินะครับที่เราเห็นเพราะที่เราทราบเพราะอะไรใช่ไหมครับ คันก่อนๆหน้านี้ที่เราขายนะครับลูกค้าทำไฟเนี่ยซีนอนโปรเจคเตอร์แบบนี้ปกติไม่มีไฟ daytime เนี่ยก็อยู่ประมาณ 22,000 ต่อคู่นะครับ แต่นี้เพิ่มมานี่ก็ 30,000 แน่นอนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ขั้นต่ำเนี่ยคือสตาร์ทที่ 30,000 แน่นอนนะครับ และสำหรับนะครับล้อแม็กก็จะ เป็นอีกลายหนึ่งนะครับสำหรับตัวหน้า Diamond เขาจะแหลมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ได้ยางโอตานิปี 23 ด้วยนะครับ และให้ดูนี่ เห็นแดงๆอะไรไหมครับ อันนี้ก็คือสปริงเป็นสปริงโช้คอัพนะครับคันนี้มีการอัพเขาเรียกว่าอัปเกรดเนาะช่วงล่างนะครับ ทั้ง 4 ต้นเนี่ยเป็นโช้คอัพของ Profender นะครับ ด้านหลังสามารถปรับความหนืดปรับระดับได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งข้อดีนะครับเพิ่มสมรรถนะให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ นี่ไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะครับ มีในส่วนของกล้องนะครับ 360 องศารอบคันนั่นเองนะครับ ยังไม่พอนี่ กันรอยนะครับ ตัวครอบมือจับมือเปิดนะครับ เป็นลายKevlar นะครับ Kevlar คาร์บอนแบบนี้นะครับ นี่เข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กันรอยดีมากนะครับ ถ้าอนาคตเนี่ยเวลาเราใช้งานบ่อยๆเนี่ย มันจะเป็นลายลูกค้าก็แกะออก จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้หรือ ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ กาบด้านข้างนะครับ ที่เขาจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับที่เพิ่มมาให้นั่นเองนะครับ และประตูนะครับเป็นไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ และยังไม่พอได้พรมเข้ารูปนะครับ รอบคันมาให้ด้วยนะครับ นี่มีพรมเข้ารูปให้รอบคันสวยๆนะครับ นะครับออปชั่นมาดีมาครบมากนะครับ และเราก็แถมฟรีนะครับในส่วนของเบาะ VIP นะครับให้อีกหนึ่งชุดนะครับ เบาะเดิมก็มีให้แบบนี้เลยนะครับโอ้โหของแถมคุ้มไหมลูกค้านะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มเลยคันนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับนี่มีไฟท้ายนะครับเป็น LED แบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังและนี่ที่แตกต่าง เขามีคิ้วโครเมียมมาให้ ถ้าหน้า Diamond เนี่ยกันชนหน้าหลังกาบข้างเนี่ยจะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ และฟอนต์คำว่า Deluxe เนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นฟอนต์ตัวติดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายธรรมดานะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็เปิดปิดง่ายครับ น้ำหนักเบานะครับ ให้ดูนะครับ ด้านข้างก่อนดีกว่าเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยร่องน้ำนะครับต่างๆนะครับคันนี้สวยเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับน็อตด้านท้ายฝาท้ายนะครับ อันนี้ให้ดู หัวน็อตเดิมๆนะครับกาวเดิม sealer กาวต่างๆนะครับสองข้างนะครับต้องเหมือนกันนะครับ เม็ดสปอตนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยร่องน้ำเนี่ยให้ดูเลยนะครับ และสำหรับด้านในเนาะนี่เบาะแถวสุดท้าย ใช้ยังไงเนี่ย <laughs> ใช้ยังไงให้พลาสติกนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับเนี่ยเบาะใหม่มากนะครับกลิ่นเบาะกลิ่นใหม่ของเขายังอยู่เลยนะครับเนี่ยพลาสติกนะครับกันรอย มือเปิดมือจับอะไรเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ แล้วผมเข้ารูปก็ใส่ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับนี่ยางอะไรก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเบียดตรงนี้แล้วก็ขันลงไปนะครับ และให้ดูช่วงล่างบ้างนะครับ ด้านท้ายเนาะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับให้ดูยางอะไหล่ต่างๆนะครับโช้คอัพด้านหลังนะครับเป็น Profender นะครับทั้งหมด 4 ต้นนะครับมีมาให้พร้อมนะครับแบบนี้เลยนะครับ เรารีวิวให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่ไม่ได้สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถจริงนะครับดูรีวิวของเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมพารีวิวทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจให้ลูกค้านั่นเองนะครับอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านข้างหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับสีนะครับโดยรวมอันนี้ผมว่าเรียบร้อยมากๆนะครับให้ไปเลยนะครับ 95 96 97% เลยนะครับจะบอกว่า 100% ก็ดูเวอร์ไปนะครับแต่คันนี้นะครับสีเรียบร้อยจริงๆนะครับ นี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้มีครบ2ดอกนะครับ เสียบบิดสตาร์ทได้เลย แต่ให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับต่างๆนะครับเริ่มด้วยเบาะก่อนเนาะเนี่ยให้ดู ขนาดเบาะคนขับที่ขึ้นลงบ่อยที่สุดใช่ไหมเนี่ยเบาะเดิมไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับปีกเบาะต่างๆนะครับมีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวาเลยนะครับนี่และมีในส่วนของ wireless charge เนาะคันนี้นะครับโฉมหน้า Diamond เนี่ยจะมีนะครับตรงนี้คือจุดสังเกตหลักๆเลยนะครับก็คือ wireless charger หรือระบบชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ มีมาให้แล้วนะครับเนี่ยเบาะโหแผงประตูลายไม้อะไรเนี่ยคือมันใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้ คือไม่มีตำหนิเลยอ่ะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับบางท่านถามว่าคันนี้ตำหนิอยู่ตรงไหน อันนี้ผมยังไม่เจอเลยนะครับคันนี้นะครับหน้าจอนะครับถ้าโฉมหน้า Diamond เนี่ยสังเกตตรงนี้เลยเขาจะมี Apple CarPlay นะคือรองรับ CarPlay มาให้เรียบร้อยเป็นแบบเสียบสายนะครับลูกค้านะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องนะครับ360 องศารอบคันนี่กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ระยะถอยมีให้ระบบแอร์นะครับนี่พลาสติกกันรอยหน้าจอยังอยู่เลย นี่ USB HDMI ต่างๆเสียบตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับและให้ดูเลขไมล์เนาะ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับใช้ไปเพียงแค่ 98,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถมีประวัติดูแลนะครับมีประวัติเช็คระยะนะครับเข้าศูนย์มานะครับตามระยะของเขาเลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction แบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กพวงมาลัยและมีระบบช่วยในการขับขี่ก็คือ Cruise Control นั่นเองนะครับที่พวงมาลัยรุ่นท็อปนะครับให้เฉพาะตัว Deluxe นะ Cruise Control เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับแผงประตูนะครับสามารถสั่งการนะครับในส่วนของเปิดปิดนะครับประตูไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้นะครับสามารถสั่งการจากตรงนี้ได้1จุดนะครับและสำหรับคู่มือนะครับนี่สำหรับตัวรถคันนี้นะครับมีครบนี่ ยังห่อเป็นถุงอยู่เลย คู่มือหน้าจอเพดานจอหน้าอันนี้มีให้แล้วนะครับคู่มือการใช้งานตัวรถก็คือเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ หนาๆแบบนี้นี่ แล้วก็ book service ก็คือตัวนี้นี่ คันนี้จะมี21 ใช่ไหมครับ 22 23 24 25 26 อ๋อ รถยังอยู่ใน warranty 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมออกรถมาเดือน 2 ปี 2021 เลย ตรงนี้ เดือน 2 ปี 21 นะครับ ก็คือ 21 22 23 24 25 26 ก็หมด warranty ก็คือเดือน 2 ปี 26 ก็คือปีหน้านะครับ เป็น warranty เครื่องเกียร์นะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับสำหรับฮุนไดนั่นเองนะครับและคันนี้นี่ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์มา ตามรอบตามระยะของเขาเลยนะครับ หน้าที่2แบบนี้นะครับ และให้ดูเนี่ย ดูเขาเรียกว่าอะไรม่านบังแดดเนาะด้านหน้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับพลาสติกนะครับยังห่อยังหุ้มอยู่เลยอ่ะ โอ้คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ เป็นคนรักรถจริงๆ แล้วเราก็ยังแถมฟรีนี่เห็นไหมนะครับ แถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ สุดหรูหรานะครับ อันนี้เป็นนะครับเขาเรียกว่ารุ่นท็อปสุดเลยเนาะก็คือมันจะได้ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ปรับไฟฟ้าประมาณ 6 ทิศทางนะครับ มีเบาะนวดในตัวนะครับ อุ่นร้อนก็ได้ อุ่นเย็นก็ได้นะครับ เป็น full option เลย เป็นของใหม่ 100%นะครับ อันนี้เราก็ถือเป็นของแถมที่เราแถมฟรีให้ลูกค้านั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเบาะเดิมนะครับ3แถวก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะครับ มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าจะเลือกเป็นเบาะเดิมนะครับ 11 ที่นั่งก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเอาของแถมด้วยก็ได้นะครับ จะติดตั้งเลยก็ได้นะครับ หรือจะเอากลับไปติดตั้งภายหลังก็ได้ หรือจะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ เพราะเป็นของใหม่นะลูกค้านะครับ ก็เป็นของแถมให้ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่บอกว่าเอ้ยพี่ไม่เอาหรอกพี่เอา 11 ที่นั่ง ก็มาคุยรายละเอียดส่วนลดกันได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวดูให้เป็นกรณีพิเศษไปนะครับ และนะครับสำหรับตัวท็อปสุด Deluxe เนี่ยก็จะได้มาในส่วนของหน้าจอเพดานนะครับ ที่เขาจะลิงก์ภาพนะครับ จากหน้าจอหลักด้านหน้า แต่ที่พิเศษสำหรับตัวหน้า Diamond ปีสุดท้ายปี 21 นี่ จอเพดานสามารถ mirror link โทรศัพท์มือถือได้นะครับสะท้อนภาพหน้าจอเนี่ยเราดูYouTube ใช่ไหมสะท้อนภาพหน้าจอเนี่ยขึ้นจอหลักตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราก็ไปเชื่อมบลูทูธเสียงจากด้านหน้าอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขา แต่ถ้าเป็นโฉมปีต่ำกว่านี้ที่ไม่ใช่หน้า Diamond จะไม่สามารถ mirror link ได้เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในเครื่องยนต์กันบ้าง ด้านหน้า อันนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ย สะอาดจริงๆนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ ไม่มีกระพือไม่มีเคกไม่มีกระแทกอะไรต่างอย่างใดเลยนะครับ เครื่องไม่มีเปิดฝาไม่มีเคลมไม่มีซ่อมนะครับ ดูแลถ่ายเปลี่ยนของเหลวตามระยะเท่านั้น เป็นเครื่องยนต์ A2 175 แรงม้า 2,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเนี่ยให้ดูหัวน็อตเห็นไหม หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ภายในนะครับเนี่ยฝากระโปรงนะครับ แผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดเลยนะครับสองข้างเหมือนกันนะครับน็อตนะครับ แก้มนะครับ body ตัวรถนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมบอกแล้วว่ารถของเราสวยทั้งภายในสวยทั้งภายนอกจริงๆนะครับ เครื่องยนต์เห็นไหมคือแบบเงียบมากนะครับ แล้วเครื่องตัวนี้อึดถึกทนมากๆนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับโอ้โหบอกเลยว่าประหยัดมากนะครับ แล้วก็อึดมากถึกทนมากนะครับสำหรับ Hyundai H-1 นะครับ คันนี้นะครับก็คือ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe ปี 2021 เป็นโฉมสุดท้ายตัวสุดท้ายและก็ท้ายสุดเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาเสนอขายในราคาที่สุดว้าวจริงๆนะครับ เพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้น แต่ราคานี้มาพร้อมด้วยของแถมอะไรบ้างนะครับ ของแถมชิ้นใหญ่ชิ้นแรกก็คือเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นของใหม่ที่เราแถมให้นะครับ มูลค่า 60,000 บาทแถมลูกค้าฟรีๆ ไม่มีบวกเพิ่มราคานี้ 115 นะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการให้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับ ฟรีค่าโอนให้นะครับ หรือจะเป็นดูจัดไฟแนนซ์ก็เครดิตดีก็จัดได้เต็มนะคันนี้ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 บาทสูงสุดที่ 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มอยู่ที่ 2.69% นะครับ เริ่มต้นที่ 4 ปีนั่นเองนะครับก็ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลพร้อมด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศอีก 1 ปีเต็มนะครับ และคันนี้ก็อัปเกรดในส่วนของโช้คอัพนะครับ เป็น Profender ทั้งหมด 4 ต้นนะครับ โอ้โห ยางใหม่ปี 23 ภาษีปี 69 นะครับ ไฟหน้าอัปเกรดให้ใหม่สวยๆหล่อๆนะครับ มูลค่าอีก 30,000 กว่าบาท โอ้โห เยอะมากนะครับสำหรับของแถมคันนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มจริงๆนะครับ กับรถใหม่เพียงแค่ 90,000 โลนะครับ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์ด้วย กุญแจนะครับ มีครบ 2 ดอก โอ้โห เอาอะไรอีกไหมลูกค้า เยอะจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เราก็ดูบริการนะครับเขาเรียกว่าฟรีบริการจะส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าแต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถอยู่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาให้เหนื่อย เราก็แถมฟรีบริการส่งรถสไลด์ให้นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ได้ทั้งสดทั้งจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube Line หรือเว็บไซต์ของเรานะครับ ไลอ้อน คาร์ ไทยแลนด์ หรืออยากจะโทรมาสอบถามการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดต่างๆนะครับของสำหรับตัวรถ หรืออยากจะเปิดกล้องนะครับวิดีโอคอลดูรถจริงนะครับ แบบตัวต่อตัวทุกซอกทุกมุมให้ละเอียดมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ เราก็มีทีมงานนะครับที่ปรึกษาการขายคอยดูแลลูกค้านะครับ ทุกช่องทางนั่นเองนะครับ หรือสนใจนะครับอยากเข้ามาชมนะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับ มาไม่ถูกก็สามารถ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ถึง 2 ทุ่มนะครับ เข้ามาได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ และนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปา ขัดเคลือบแก้วให้ใหม่ก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับลูกค้าจะได้รถสวยนะครับสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางกันอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้เราหารถสวยๆนะครับมาอัปเดตให้ลูกค้านะครับให้เลือกชมเลือกสรรก่อนใครเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ